ใช้ครีมที่หมดอายุแล้วกับผิวของเราส่งผลทำให้ผิวของเราแย่ลงหรือเปล่ามาชมคลิปนี้พร้อมกันนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน และนี่คือ Happy Nucha นะครับ มาพบกับนุชาอีกแล้ว หลายๆ คนเป็นไหมครับที่เรามักจะซื้อเครื่องสำอาง หรือว่าบางคนซื้อครีมบำรุงผิวหน้า ครีมบำรุงผิวกาย หรือว่าลิปสตงลิปสติกอะไรเงี้ยมาเยอะมากๆ และทีเนี้ยพอ หนึ่ง ปีผ่านไป สอง ปีผ่านไป เรามารื้อโต๊ะเครื่องแป้งของเรา พบว่าเครื่องสำอางของเราเต็มไปหมดเลย และทีเนี้ยเราก็แบบไปพลิกดูฉลากแล้วก็วันหมดอายุ ปรากฏว่าตอนนี้ครีมที่เราใช้อยู่มันหมดอายุไปแล้ว หรือว่าบางตัวเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลย แต่หมดอายุไปแล้ว และทีเนี้ยหลายๆคนก็น่าจะสงสัยว่ามันยังสามารถใช้ได้กับผิวของเราหรือเปล่า เอาอย่างนี้นะครับ คือนุชาพูดในฐานะที่เป็นคนหนึ่งนะที่มีลักษณะของผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบางง่าย และทีเนี้ยนุชาก็เคยทำแบบนี้มาเหมือนกัน ก็คือเสียดายครีมบำรุงผิวหน้า และทีเนี้ยเราก็ใช้บำรุงไปเลย สังเกตพบว่าหลังจากที่ใช้ครีมที่หมดอายุไปแล้วเนี่ยในการบำรุงผิวหน้าทำให้ผิวของนุชาเนี่ยเกิดอาการแพ้แล้วก็เกิดอาการอักเสบขึ้นได้ และที่สำคัญเพิ่มจำนวนสิวขึ้นนะจ๊ะ ดังนั้นนะครับใครที่กำลังเสียดายนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเครื่องสำอางที่โต๊ะเครื่องแป้งของเรา หรือว่าในเก๊ะของเราในตู้ของเราเนี่ยมันเยอะมากเกินไป แล้วก็มันหมดอายุไปแล้วจากใจนะครับนุชาแนะนำให้สังคายนาหรือว่าทิ้งไปเถอะอย่าไปเสียดายเพราะว่าการที่เราใช้ครีมหรือว่าโลชั่นเครื่องสำอางแป้งหรือว่าลิปสติกอะไรต่างๆเนี่ยที่มันส่งผลกับผิวอะแล้วทีเนี้ยสารกันเสียที่เขาใส่มาเนี่ยที่เขาระบุไว้เนี่ยมันเสื่อมประสิทธิภาพลงส่งผลทำให้แบคทีเรียเชื้อโรคเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยที่ส่งผลทำให้เกิดอาการอักเสบลอกของผิวเนี่ยทำงานเกิดขึ้นนะและทีเนี้ยเวลาที่เราไปใช้กับผิวหน้าอะไรต่างๆเนาะก็จะส่งผลทำให้เกิดการอักเสบขึ้นได้ดังนั้นใครที่กำลังเสียดายนุชาแนะนำให้โยนครีมต่างๆไปทิ้งถังขยะได้แล้วนะครับหรือว่าใครที่แบบเฮ้ยเราชอบ packaging อะ packaging ของเขาเนี่ยสวยมากเหลือเกินหรือว่าแบบอยากจะเก็บสะสมไว้เราก็สามารถเทเนื้อครีมทิ้งไปแล้วก็เก็บแค่ขวดไว้เป็นคอลเลกชันก็สามารถทำได้ใช่ไหมครับก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่นุชาคิดว่าจะสามารถจรรโลงใจของเราเนี่ยให้แบบมีความสุขขึ้นได้นะครับโอเคนุชามาแนะนำนิดนึงสำหรับใครที่แบบชอบซื้อเครื่องสำอางแบบมาเยอะมากๆแล้วก็ทีเนี้ยใช้ไม่หมดซึ่งนุชาก็เคยเป็นมากเหมือนกันในปีที่แล้วนะครับแล้วก็ปีนี้ก็จะตั้งปณิธานไว้ว่าเฮ้ยเราจะใช้เครื่องสำอางเท่าที่จำเป็นแล้วก็ใช้ครีมบำรุงผิวที่เราซื้อมาเนี่ยใช้ให้มันหมดไปเป็นรอบๆเราจะไม่ไปซื้อตามกระแสอะไรอย่างนี้เท่าไหร่แต่ถ้ามันอดใจไม่ไหวก็อาจจะซื้อนิดนึงใช่ไหมแต่เราก็ควรที่จะซื้อแบบเป็นขวดเล็กๆในการบำรุงผิวกายหรือว่าใช้เป็นแบบขนาดทดลองอะไรเงี้ยในการใช้ดูก่อนอย่าเพิ่งไปซื้อแบบยกเซตจัดเต็มหรือว่าซื้อที่มันแบบอลังการงานสร้างอ่ะเพื่อที่เราจะใช้ครีมให้หมดหรือว่าบางตัวที่เราไม่ชอบเนาะเราก็สามารถทิ้งไปหรือว่าให้ ญาติญาติให้เพื่อนๆของเราเนี่ยโดยไม่รู้สึกเสียดายนะครับก็เป็นสิ่งที่นุชาอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้เอาไปปรับใช้แล้วก็เอาไปทำกันในปีนี้นะครับสำหรับใครที่อยากปรึกษาสิวแบบส่วนตัวนะครับหรือว่าปัญหาผิวหน้าอะไรต่างๆนะครับสามารถ add ไลน์หรือว่า inbox มาทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับเดี๋ยวนุชาก็จะทยอยตอบให้ครบทุกคนนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่นะครับขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย